วันนี้เสร็จไปสี่เครื่องนะครับผม เป็นงานสไตล์บ้านๆเลยนะครับ ไม่ได้สวยอะไรนะครับ แต่ก็พอดูได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น สองแอมป์กล้องเหล็ก ตัวธรรมดานะครับ ผมขายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ อันนี้จะเป็น สองแอมป์กล้องเหล็กทรานซิสเตอร์คัดเกรด ผมขายอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รวมส่งนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น สองแอมป์กล่องอลูมิเนียม ผมขายอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ รวมส่ง จะเป็นทรานซิสเตอร์ทั่วไปนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น สองแอมป์กล่องอลูมิเนียมทรานซิสเตอร์คัดเกรด ผมขายอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ งานปลายทาง ปลายทางจะบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะมีโอนมัดจำก่อนส่งนะครับ ผมจะเก็บมัดจำก่อนก่อนส่งของนะครับ ปลายทาง สามร้อย บาท ก็ใครสนใจแบบไหนก็ลองโทรหรือทักเข้ามาในเพจ Facebook ได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นเพจใน Facebook เรานะครับ ชื่อนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ สนใจตัวไหนก็ลองสอบถามดูก่อนได้ครับ ผมทำไฟไม่แรงนะครับ ไฟกลางๆนะครับ ขอบคุณครับ